ชีวิตติดโซเชียล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ได้ไปเนื้อเพลงน่ะ
ะ บ่ทันชั่วบันไดเด้ <laughs> ตลอดเลยแม่นบ่
ตลอดเลย ตลอดเลยงงมาก
หมอลำพวกนี้มันเป็นแต่ไหนกับกล่องก่อนเฮ้อ
จากขอกระบอก พี่เป็นอะไรกันพี่ก็เป็นตะบสวงแท้
แล้วตังมา
ไว้บ่นี่ไว้บ่นี่
ใช่ไหม
เออมึงมาก่อนมันเกิดเพิ่นเด้
เอาหรอ
ใส่เค้ก โอ้เพิ่นเกิดโดนแล้ว
ใช่ไหมเกิดนานแล้ว
ลงแล้ว
เกิดเบียร์
เออเอา
เกิดพี่เบียร์
เจ้าละภาพกดเป็นตอนนี้ เออ
วันนี้เราจะรอซ้อม
สัมภาษณ์นางเอกก่อนไปเที่ยวไหนมาครับอยู่3 วัน
อยู่3 วันไม่ไปไหนค่ะ
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
FC เลย
นี่ก็นอน
เปลี่ยนเพลงนะครับ
อัน นอนไหนประมาณข้าวหนึ่งรู้สึกตัวอีกทีคือมาทำงานแล้ว
อย่าว่าแอดมินนอนพอเห็นอัพ story ไปนู่น
อีหลีนอนอีหลี
อันนี้คือ 3 มื้อ
ไปนี่
กลับมาใช่ไหม
3 คืนไปเลย
นี่
อีหลีนอนแบบนอนหลับแบบแล้วก็สวดแล้วก็เผาเลย
บอเสือ
จงเชื่อหน่อย
เพลงอะไรเราไปกัน
ปรับสคริปต์โชว์ใหม่ครับนี่ล่ะเพลงใหม่พี่น้อง
วันนี้พี่ตามอันนี้มาบอก
วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ
พรุ่งนี้ วันนี้ซ้อมให้ดูก่อน
ก็ตอนนี้
ไม่
เฉยๆ
อาร์มขึ้นสลิงวันแรกวันนี้ของแก้วแล้ว
อ๋อเหรอ เดี๋ยวคอยจะไปบ้าไป
วันนี้ช่วงนี้ก็บ้านดาราเราก็มาถ่าย
ดารา
ใช่ดาราแอนดิว
ช่องไหนเนี่ย
ถิ่นเขาแล้วเนี่ยดาถิ่นเขาแล้วเนี่ยเขาได้มาอะไรเป็นหมื่นนะ
เออสารคามไหมเนี่ย
เพื่อนๆกรุณามาเร็วๆนะ
วันเนี้ย
สารคามเนี่ย
เขาได้มาอะไรเป็นหมื่นนะพูดเลย
อย่าลืมเด้ออย่าลืมแอดมินเด้ออะไรก็ได้เออ
ว่าไป อย่าลืมกันนะ
ไม่แบะเจียมาทั้งนี้จากเขาแน่ทั้งนี้
เพราะเด็กเป็นค่าแบบว่าค่าหมอค่ายาไปสั่น
โอ้
ค่
อันนี้ว่าเป็นข้าวหมอค่ายาเดค่าถุงน่อง
าบริสุทธิ์พร้อมพี่น้องเอ้ยบริสุทธิ์เสีย
ค่าบริสุทธิ์
คันใดจังน้อยสิเฉียดมาให้
เ
เฉียดมาให้แน่
ดอก
อ
บักลา
สัก 20 บาท
อ เอา
โอ้ยมันอยู่พ่อค่าอย่าง
แต่ค่าน้ำเกี่ยวจาก
แต่น้องก็ได้อยุดพี่น้อง
ก็น้ำกับแก้ว25ละแม่ งงมากนะบางที
นะครับพี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศจากพี่น้องกำลังทยอยเข้ามา
เบิ่งแอดมินเขาไปเติมสวยมั้งไหมพี่น้องงามหลายเพื่อออร่าเพิ่น
มาแล้ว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 
เพลงอย่างนอเพลงอย่างนอ
เนื้อเยอะอยู่นะเพลงเนี้ย
ก็เดี๋ยวจะมาฟังด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องมีการเรียนสคริปต์คำพูดเปิดตัวนะ
ว่ามันเยอะนะ หลายสูงพร้อม
ที่อาให้อาร์มแกะไว้อาร์มแกะได้อยู่นะ
ก็เดี๋ยวพอดีมาฟังจังหวะดนตรีด้วยนะครับว่า
ไปเดี๋ยวหนูร้องแทน
มันจะขึ้นประมาณไหนนะครับ
คอยวิ่งตอนนี้คอยอัน
จริงๆคอยคิดคำบอกไปเลยเด้แต่ว่าคอยมาฟังดนตรีไว้ว่ามันสิเข้าบ่
อัน เขาถอดเข็มหมอแล้วทีนี้
เป็นไง
เลือดมันเต็มเลยก็เกือบเป็นลม
จริงเหรอ
จริง
พี่เหมือนกันเมื่อวานอ่ะ
เออ
พี่ด้วยความที่ว่ามันพักผ่อนน้อยเราบางทีเลือดเรามันสูบฉีด
คอยเกือบเป็นลมค่าขี้หนีเพื่อนเขาถามว่าเอาน้ำแดงไหมครับนะ ไม่ไหวบอกไว
มาครับมา
เปิดทางหน้าเวทีให้หน่อยสาวหมอลำสำน้อยสิได้ออกมาลำ ใส่สะโพกโยกวันไทยลำลำมาใส่สะโพกโยกวันไทยลำลำสิออกมาฟ้อนงามๆให้แฟนๆได้ชม
พวกกับผมซุ้มหัวใจจรจัด เมื่อนี้ขอยืนหยัดหน้าเวทีโตโล เห็นบ่าวบานบานอย่ารำคาญเนื้อเอวกลม เห็นบ่าวบานบานอย่ารำคาญเนื้อเอวกลมผิวกายมีกลิ่นโคลนตม แต่ใจกับผม น้ำผึ้งผสมบักนาว
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
มาวงเรา ไม่วงเรามาจวดเงากันยิ่งใหญ่ในอุราบักอ้ายถึกนั่งน้องจ้องดึง เสียงกองตึงมันคือจ้องกะน้องหา เบสแน่นๆมันกะละมันลอยตามาเลือดตนสายตาที่สองหาแต่น้ำเออ
เพิ่นเว้าคือจังแม่นเว้าคือละจังแม่นเพิ่นเว้าคือ จังแม่นเพิ่นเว้าคือจังแม่นเว้าคือละจังแม่นเพิ่นเว้าคือ
เลิศเลิศพี่น้อง ปรับแล้วนะครับ ใครที่บอกว่าอะไรยังไงก็นำมาปรับแก้ไขให้แล้ววันนี้นะครับสคริปต์ใหม่
จบทำนองลำเต้ย
เอาแบบจวดๆไปเลยบ่ต้องมีโอละนอ
เพราะว่าผู้สาวบ่ต้องห่วงเฮาดอกเด้อบ่
สูงครับ
เด้อหมอ
มันไผมันมันละเนาะยังเจออยู่หน้าเวที
โดนอีหลีโดนอีหลีทีเดียวได้โดนโดนสิพ่อผู้ชายเมื่อนี้สอตายถวายชีวิต
สบตาหน้าหานช่วยให้ลืมตายเด้อนักดนตรี สบตาหน้าหานช่วยให้ลืมตายเด้อนักดนตรี
กันวันนี้ยืมหน้าเวทีช่วยให้สุดใจ
พุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะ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 
ขอได้ ได้ฟรีสไตล์คักคักเมื่อนี้บ้าพักร่างลุกตั้งอย่าว่ากัน
แค่หน้าหานหน้าหานเราได้ยาวทั้งที่
ขอวันฟรีเด้อ
เด้อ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 จึ๊ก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 
ได้เด้อได้เด้อได้เด้อได้ได้เด้อจึ๊ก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 น้ำกันเด้อน้ำกันเด้อน้ำกันเด้อมวนน้ำกันเด้อ
เอา เลิศเลิศเลิศ มันสูง มันสูง สูงครับ สูงนะสูงไม่ได้สูงมาก
แล้วมันเยอะด้วยแล้วมันก็สูง
เนื้อเยอะว่ามาไหนแต่ว่าสูงเนี่ย
เต้ยให้ลืม
ตาจดเลยดนตรีเออ ตาหาน ส้มตาอาหารจดให้ลืมตาจดเลยดนตรีก่อนส้มตาอาหารจดเลยดนตรี
อันนี้เมื่อไหร่จะให้แอดมินมาลองแทนเนี่ย
คันลองมาได้ขอจะลองแทนพวกข่อยจื้อได้เบิดแล้ว เออ
ลองไม่ได้นี่นะ รอเสียบอยู่นะ
เออมิตรบูลองไหนแท้ได้เนี่ยเออซบตาหนาหานจดให้ลืมตาจดเลยดนตรี ตาหนาหานจดลืมตาจดเลยดนตรี เป็นไงศิษย์เหล่า ศิลปินตัวน้อยๆด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นตัวน้อยก็ตาม สูงครับ เรามาเพื่อขายส้มไง
หน้าเวทีให้หน่อยสาวหมอลำสำน้อยสิได้ออกมาลำใส่สะโพกโยกคนไทยลำลำมาใส่สะโพกโยกคนไทยลำลำสิออกมาฟ้อนงามๆให้แฟนๆได้ชม
ผมตุ้มหัวใจจรจัดมืด หน้าเวทีโตลงเห็นเบาบานบานอย่ารำคาญเด้อเอวโกง เห็นเบาบานบานอย่ารำคาญเด้อเอวโกงทุกกายที่กินโคตรตรงแต่ใจกับผม น้ำผึ้งผสมบักลา
เฮ้ยอะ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  เฮ้ยอะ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 
ไม่มองเรามาตรวจดาวกันยังไง ราบางอายที่ทำนองจองเธอ เสียงกองตึงมันจองขนมหาเด็ดแน่นๆมันตะละแม่นเลยนะมาลวดต้นสายตาที่สองหาแต่น้ำเออ เออเออเออ น้อง
แม่นเพิ่นบ่คือจังแม่นบ่คือละจังแม่นเพิ่นเว้าคือ จังแม่นเพิ่นบ่คือจังแม่นบ่คือละจังแม่นเพิ่นเว้าคือ
มวนคักเด้อเพลงเนี่ย เออเออ
นี่เราก็จะเปลี่ยนสคริปต์ด้วยนะครับ
มือกองโจ๊ะทำลองลำเตย
เอาแบบจวดๆไปเลยบ่ต้องมีโอละนอ
พ่อผู้สาวบ่ห่วงเฮาดอกเด้อบ่ กับพ่อผู้สาวบ่ต้องห่วงเฮาดอกเด้อบ่
มันไปมันมันละน้องอยากเกิดอยู่หน้าเว
โดนที่ที่เดียวได้โดนโดนแต่พ่อผู้ชายมือนี้โซตายด้วยชีวิตสงสารอาหารสั่งให้ลูกตายจวดเลยดนตรีสงสารอาหารใส่ให้ลูกตายเดินนักดนตรีแล้วบอกน้ำกันวันนี้อยู่หน้าเวทีจวดให้สุดใจ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่น
ได้ ได้พี่สไตล์นะครับมือนี้มาพักงานแค่งานอย่าว่ากันแค่หน้า หน้าพอแล้วยามที่ ขอมวนปี แน่เด้อ ได้เด้อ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 เด้อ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 น้ำกันเด้อน้ำกันเด้อน้ำกันเด้อมวนน้ำกันเด้อ
ปีนนั่งร้านร้อง ปีนนั่งร้านร้องไปเลย เลิศ สูงค่ะ
มันสูงมาก
อีกสักพักคือปีนนั่งร้านร้องแล้วนะ
มันแต่ว่า
เอาเป็นเพลง
ด้วยความที่ผู้หญิงผู้ชายร้องด้วยกัน การที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยร้องสบาย มันก็ต้องเอาผู้หญิงดังขึ้น
สำหรับผู้หญิงตุย รอติดตามนะครับ เลิศ